สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมษจะมีเรื่องของความลับนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนอาจจะได้ไปเจอสถานการณ์ หรือรับรู้ความลับบางอย่างนะคะ หรือว่ามีเรื่องให้ต้องเงียบนะคะ ต้องปกปิด อาจจะเป็นเพราะความจำเป็นนะคะ ถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ใช้ความนิ่งสยบเรื่องของข่าวลือ หรือว่าเรื่องของความวุ่นวายรอบตัวต่างๆนะคะ ชาวเมษก็จะแก้ปัญหาให้ได้ดีนะคะ เรื่องของการงานการเรียนนะคะ สายศิลปะ สายแฟชั่น เรื่องของงานเสริมสวยนะคะ ความสวยความงาม ดีไซเนอร์นะคะ นักออกแบบ หรือว่าท่านที่เรียนสายศิลป์นะคะ เรื่องของวิจิตรศิลป์อะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลก รวมทั้งเป็นคนที่มีเซนส์สังหรณ์ดีเป็นพิเศษสัปดาห์นี้ เรื่องของงานเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านสถาปนิก อันนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้น การช้อปปิ้งออนไลน์ซื้อของต่างๆนะคะ ก็จะมีลูกค้าเข้ามามาก รวมทั้งชาวเมษเองก็อาจจะอยากจะซื้อของเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ การงานภาพรวมไม่หวือหวามากนักนะคะ ถือว่าทรงตัว มีความก้าวหน้านะคะ บรรยากาศดีขึ้น อาจจะได้รับข่าวดีในระยะยาวเกิดขึ้นด้วยนะคะ สัปดาห์นี้เน้นในเรื่องของเสน่ห์ เรื่องของวาทศิลป์ในคำพูด ในการเจรจากับลูกน้องบริวารหรือว่าลูกค้านะคะ ผู้ที่มาใช้บริการต่างๆ ก็จะทำให้ต่อยอดไปได้ในอนาคตนะคะ การเงินช้าแต่ชัวร์มาแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดใครที่ลงทุนไปแล้วนะคะ ก็รอระยะเวลานิดนึง ก็มีเกณฑ์ได้ผลกำไรกลับมา ใครที่ค้าขายหรือว่าเล่นหุ้นนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมีรายได้ที่เข้ามาแน่นอนนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมแข็งแรงดี บางรายให้ระวังเลือดลมแปรปรวน หรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ให้ดูสุขภาพภายในให้ดีนะคะ หมั่นตรวจเช็ค คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ดึงดูดคนไม่โสดเข้ามาสนใจ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องให้น้อยใจ มีเรื่องแง่งอนกันบ้างนะคะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ